สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับการเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจในวงการกีฬา วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะทำให้หลายคนแปลกใจนิดหน่อยในวงการวอลเลย์บอลไทย คือเรื่องทีมวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบหก ของเรานี่แหละครับ ที่เพิ่งไปแข่งชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่จอร์แดนมาสดๆร้อนๆเลย ผลก็คือทีมเราจบอันดับ หก นะครับ แพ้ฟิลิปปินส์ไปในนัดชิงอันดับ ห้า แต่แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะสิครับ เพราะดันมีข่าวดีตามมาว่า ทีมชุดเนี้ยได้สิทธิ์ไปแข่งชิงแชมป์โลก ยู สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ที่ชิลี เอ๊ะ จบที่ หก นะ ทำไมได้ไปต่อล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้ให้ถึงแก่นเลยครับ เราจะดูจากข้อมูลข่าวล่าสุด รายงานผลการแข่ง และก็ที่สำคัญเลยคือ พวกความคิดเห็นมุมมองต่างๆ จากคนที่ตามวอลเลย์บอลไทยแบบใกล้ชิดมากๆ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่าโควต้านี้มันมายังไง และเบื้องหลังข่าวดีเนี่ยมันมีความท้าทายอะไรรอเด็กๆ ชุดนี้อยู่บ้าง
ใช่ค่ะ คือข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้ ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงเลยนะคะ ผลการแข่งอันดับต่างๆ กับอีกส่วนที่เอ่อเข้มข้นไม่แพ้กันก็คือเสียงจากแฟนๆเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งก็มีหมดเลยทั้งยินดี ข้อสังเกตคำแนะนำหรือแม้แต่ความกังวลต่างๆ พวกนี้จะช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์ได้รอบด้านมากขึ้นค่ะ ทั้งเรื่องในสนามแล้วก็แนวทางการพัฒนาที่หลายคนอยากเห็น
เป้าหมายการคุยกันวันนี้ของเราก็คือ กลั่นเอาประเด็นสำคัญจากข้อมูลทั้งหมดนี้ออกมาแหละครับ อยากจะเข้าใจว่าไอ้ตั๋วไปชิงแชมป์โลกใบนี้เนี่ยความหมายจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ มันเป็นแค่โชคช่วย หรือว่ามันมีกลไกอะไรอยู่เบื้องหลัง แล้วบทเรียนจากทัวร์นาเมนต์ล่าสุดที่จอร์แดน กับความคาดหวังข้อเสนอแนะต่างๆ เนี่ย มันจะนำไปสู่การเตรียมทีมสำหรับเวทีโลกจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง เอาละครับ มาเริ่มเจาะกันเลยดีกว่า เริ่มที่ไทม์ไลน์ก่อนเลยนะครับ ย้อนไปนิดหนึ่ง การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบหก ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่อัมมานจอร์แดน ทีมไทยเราก็ลงแข่งไปตามโปรแกรม จนมาถึงนัดสุดท้ายคือรอบชิงอันดับ ห้า ซึ่งนัดนั้นเราแพ้ให้กับฟิลิปปินส์ไป หนึ่งต่อ สาม เซต สรุปผลงานรายการนี้ ทีมไทยเราจบที่อันดับ หก ครับ
ค่ะ ตามกติกาเดิมเลยนะคะสำหรับการคัดเลือกทีมจากเอเชียไปแข่งชิงแชมป์โลก ยู สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย เขาจะให้สิทธิ์แค่ทีมที่ผลงานดีที่สุด ห้า อันดับแรกเท่านั้น ซึ่งจากการแข่งที่จอร์แดนทีมที่ได้ไปโดยอัตโนมัติก็คือเกาหลีใต้แชมป์เลยค่ะ แล้วก็มีไต้หวันรองแชมป์อันดับ สาม คือจีน แต่ว่า
อ๋อ จีนี่ได้ไปก่อนแล้วนี่นา ฐานะแชมป์โลกเก่า ยู สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จีนไม่ได้สิทธิ์รออยู่แล้ว โควต้าอันดับ สาม ก็เลยเลื่อนลงมา ทำให้ญี่ปุ่นที่ได้อันดับ สี่ ได้สิทธิ์ไป แล้วก็ฟิลิปปินส์อันดับ ห้า ที่ชนะเราในนัดสุดท้ายนั่นแหละค่ะ ก็ได้สิทธิ์ไปด้วย
นี่แหละครับจุดที่มันแบบพลิกผันน่าสนใจมาก เพราะถึงแม้เราจะจบที่ หก ไม่ได้เข้า top five ตามเกณฑ์ปกติ แต่แป๊บเดียวเอง สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลก็ออกมาประกาศข่าวดีเลย ว่าทีมสาวน้อย ยู สิบหก ชุดนี้ ยังไงก็ได้ไปแข่ง ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบหก ที่ชิลีอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ ที่มาของสิทธิ์ครั้งนี้ มันไม่ใช่ผลงานในสนามชิงแชมป์เอเชียโดยตรง แต่มันมาจากสิ่งที่เรียกว่าโควต้าอันดับโลก หรือ World Ranking ค่ะ ตัวย่อคือ ดับเบิลยู อาร์ เค เป็นระบบที่ทาง เอฟ ไอ วี บี หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเขากำหนดขึ้นมา ทีมไทยเราได้สิทธิ์นี้ เพราะเราเป็นทีมที่มีอันดับโลก World Ranking ในรุ่นอายุนี้ดีที่สุด ในกลุ่มทีมเอเชียที่ยังไม่ได้สิทธิ์ไปโดยตรง
อ๋อ คือวัดจากอันดับโลกเทียบกันในบรรดาทีมที่ยังไม่ได้ตั๋วจากเอเชีย
อันดับโลก ยู สิบเจ็ด ของไทยเราอยู่ที่ สิบสาม ของโลกค่ะ ก็ถือว่าสูงที่สุดในกลุ่มทีมเอเชียที่เหลือ ก็เลยได้โควต้านี้ไป
ก็นับว่าเป็นข่าวดีจริง ๆ ครับ ไม่ต้องตกรอบไปเปล่าๆ แล้วก็ทำให้ทีมเยาวชนหญิงไทยเราได้ไปแข่ง ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์โลกเป็นครั้งที่ สอง ติดกันเลย หลังจากปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เพิ่งไปแข่งที่เปรูมา ครั้งนั้นเราจบอันดับ สิบเอ็ด ก็ถือว่าไม่เลว การได้ไปต่อเนื่องแบบนี้มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับสำหรับเด็กรุ่นใหม่
ใช่ค่ะ สรุปภาพรวมแล้วเนี่ยศึกชิงแชมป์โลก ยู สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ที่ชิลี ทวีปเอเชียเราจะมีตัวแทนเข้าไปแข่งเยอะมากถึง หก ชาติเลยทีเดียว ก็คือ ห้า ทีมแรกจากชิงแชมป์เอเชีย เกาหลีใต้ ไต้หวัน จีน ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ แล้วก็บวกทีมไทยเข้าไปอีกทีมจากโควต้าอันดับโลกเนี่ยแหละค่ะ
โหยเอเชีย หก ทีมเลยเหรอ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดา แสดงให้เห็นว่าวอลเลย์บอลในเอเชียเราก็แข็งแกร่งขึ้น บทบาทในเวทีโลกก็มากขึ้นเหมือนกันค่ะ
โอเค พอรู้ที่มาที่ไปแล้วว่าได้โควต้ามายังไง คราวนี้มันก็มีคำถามต่อมาเลย ว่าไอ้ระบบโควต้าอันดับโลกหรือ ดับเบิลยู อาร์ เค ที่ว่าเนี่ยเอ่อจริง ๆ แล้วหลักการหรือปรัชญาเบื้องหลังมันคืออะไรครับทำไม เอฟ ไอ วี บี ต้องมีระบบแบบนี้เพิ่มเข้ามาอีก นอกจากการคัดจากผลงานในสนามโดยตรงล่ะครับ
อืม แนวคิดหลักๆ ของ เอฟ ไอ วี บี สำหรับโควต้าประเภทนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของการส่งเสริมความต่อเนื่องค่ะ คือเหมือนเป็นการให้รางวัล ให้กำลังใจ สมาคมหรือประเทศที่มุ่งมั่น ตั้งใจส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติอย่างสม่ำเสมอ ที่ในคอมเมนต์บางทีเขาเรียกว่าทีมขยันส่งอะค่ะ
อ๋อ ทีมขยันส่ง
ใช่ค่ะ คือถึงแม้ผลงานในรอบคัดเลือกอาจจะยังไม่ดีพอ ยังไม่ได้ตั๋วโดยตรง แต่การที่ยังพยายามส่งทีมมาแข่งเรื่อยๆ เนี่ย มันก็แสดงถึงความพยายามพัฒนาตัวเอง มีส่วนร่วมกับวงการ เอฟ ไอ วี บี เขาก็มองว่า เออ ควรจะให้โอกาสทีมแบบเนี้ยได้เข้าไปสัมผัสเกมใหญ่ๆ ด้าง ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไปเรียนรู้จากทีมเก่งๆ แล้วนำกลับมาพัฒนาตัวเองต่อไป
เหมือนเปิดโอกาสให้ทีมรองๆ ได้เติบโตว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คล้ายๆ กับแนวคิดที่ว่ายิ่งได้เล่นบ่อยๆ เจอคู่ต่อสู้เก่งๆ หรือแม้แต่ได้เป็นเจ้าภาพเอง มันก็จะช่วยยกระดับทีมได้ในระยะยาว คือให้โอกาสพัฒนาผ่านการแข่งจริงค่ะ
ฟังดูแล้วไอ้การให้โอกาสทีมที่ขยันส่งเนี่ย มันเหมือนกับว่าทีมไทยเราก็เคยได้ประโยชน์จากตรงนี้มาแล้วเหมือนกันนี่ครับ ไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งแรก แสดงว่าการส่งทีมไปแข่งเรื่อยๆ นี่ เป็นนโยบายที่สมาคมทำมาตลอด
ถูกต้องเลยค่ะ ไม่ใช่ครั้งแรกเลยที่เราได้สิทธิ์ไปเล่นรายการใหญ่ๆ ผ่านโควต้าอันดับโลกหรือ ดับเบิลยู อาร์ เค อย่างที่เกริ่นไปตอนต้น ทีม ยู สิบเจ็ด หญิงชุดที่แล้วที่ไปเปรูปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มาจากโควต้านี้เหมือนกัน หรือถ้ามองย้อนไปอีกรุ่น ยู สิบเก้า หรือ ยู ยี่สิบเอ็ด หญิง ก็เคยมีกรณีแบบนี้มาแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่ ยู สิบเจ็ด
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ทีมหญิงด้วยนะคะ ทีมชายก็เคยได้เหมือนกันนะคะ อย่างชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ชายที่มีเอ่อจักรกฤษถนอมน้อยเป็นตัวหลักตอนนั้นนะคะ ก็เคยได้ไปแข่งชิงแชมป์โลก ยู ยี่สิบเอ็ด ที่บาห์เรนด้วยโควต้าอันดับโลกนี่แหละค่ะ
โห แสดงว่ามันเกิดขึ้นได้กับหลายรุ่นหลายทีมเลยนะ
ค่ะ มันก็สะท้อนภาพชัดเจนนะคะว่า การที่สมาคมมีนโยบายค่อนข้างแน่วแน่ในการพยายามส่งทีมไปแข่งรายการต่างๆ ตลอด แม้บางทีอาจจะไม่ได้หวังแชมป์อะไรขนาดนั้น แต่มันส่งผลโดยตรงเลยต่อคะแนนอันดับโลก แล้วก็เพิ่มโอกาสได้สิทธิพิเศษแบบนี้ ซึ่งถือเป็นผลพลอยได้ที่สำคัญมากในเชิงกลยุทธ์ระยะยาวค่ะ
มีอีกคำหนึ่งครับที่เห็นพูดถึงกันเยอะเหมือนกันในหมู่แฟนๆวอลเลย์บอลเกี่ยวกับเรื่องนี้ คือคำว่าบุญเก่า หลายคนมองว่าการได้โควต้าครั้งนี้มันเหมือนการใช้บุญเก่าที่สะสมไว้ ฟังดูเหมือนแบบว่าเรากำลังอาศัยของเดิมอยู่ มันเป็นการประเมินที่แฟร์ไหมครับ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเรื่องคะแนน
คำว่าบุญเก่าในบริบทนี้นะคะ มันก็เป็นการเปรียบเปรยถึงคะแนนสะสมจากผลงานในอดีตของทีมเยาวชนหญิงไทยเราเนี่ยแหละค่ะ คือต้องยอมรับตามตรงว่าช่วงหลายปีก่อนหน้านี้เนี่ย อันดับโลกเยาวชนหญิงเราเคยสูงกว่านี้นะคะ สูงกว่าปัจจุบันพอสมควร เราเคยมีอันดับดีกว่าทั้งเกาหลีใต้ ไต้หวัน หรือแม้แต่ฟิลิปปินส์ด้วยซ้ำไป
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ การที่เรายังคงมีอันดับโลกตอนนี้ ดับเบิลยู วี ไอ อันดับ สิบสาม ที่ดีพอจะได้โควต้านี้มาเนี่ย ทั้งทั้งที่ผลงานปัจจุบันอาจจะดูแผ่วลงไปบ้าง อย่างที่เห็นชัดๆ คือแพ้ฟิลิปปินส์หรือดูจะสู้ทีมนำๆในเอเชียได้ยากขึ้น มันก็เลยถูกมองว่าเหมือนเรากำลังใช้เครดิต หรือแต้มต่อจากผลงานดีๆ ที่เคยทำสะสมไว้ในอดีต
อ๋อ ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดกติกาอะไร เพราะระบบมันคิดคะแนนย้อนหลังอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ผิดเลย แต่ประเด็นที่สำคัญแล้วก็น่ากังวลที่หลายคนชี้ให้เห็นก็คือ คะแนนอันดับโลกมันไม่ได้อยู่กับที่นะคะ เอฟ ไอ บี บี เขาคำนวณใหม่ตลอดเวลา ตามผลแข่งล่าสุด ถ้าผลงานเรายังไม่ดีขึ้น ยังแพ้ทีมที่อันดับใกล้ๆหรือต่ำกว่าเราเรื่อยๆ เนี่ย อันดับโลกมันก็จะค่อยๆ ลดลง
อ่ะฮะ เข้าใจแล้ว
ในอนาคตบุญเก่าที่ว่าเนี่ยมันอาจจะหมดลงได้ แล้วเราก็จะพึ่งกลไกนี้ไม่ได้อีก ดังนั้นการได้โควต้าครั้งนี้ แม้จะดีใจ แต่มันก็เหมือนสัญญาณเตือนดัง ๆ เลยค่ะ ว่าต้องเร่งพัฒนาฟอร์ม พัฒนาผลงานให้กลับมาดีขึ้นเร็วที่สุด ไม่งั้นโอกาสแบบนี้อาจจะไม่มาอีกแล้ว มันเลยเป็นทั้งรางวัลจากอดีต และคำเตือนสำหรับปัจจุบันและอนาคตค่ะ
เข้าใจเลยครับ มี สอง ด้านจริง ๆ ทีนี้ถ้ามองในมุมการพัฒนาผู้เล่นล่ะครับ การที่เราส่งทีมไปแข่งบ่อยๆ อย่างที่ว่าเป็นทีมขยันส่งเนี่ย ถึงจะไม่ได้แชมป์กลับมาเลย ประโยชน์ที่มันจับต้องได้จริง ๆ มันคืออะไรบ้างครับ นอกจากเรื่องคะแนนอันดับโลก
ประโยชน์ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือการสร้างกระดูกให้นักกีฬาค่ะ การส่งเด็กๆ ออกไปเปิดโลกในเวทีนานาชาติบ่อยๆ มันคือการพาไปเจอของจริง
เจอของจริง
ใช่ค่ะ ได้แข่งกับทีมที่สไตล์หลากหลาย รูปแบบการเล่นที่แตกต่าง ซึ่งหาไม่ได้จากการซ้อมหรือแข่งแค่ในประเทศ การเรียนรู้ที่จะรับมือกับความกดดันในสนามจริง การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การปรับตัวเข้าหาคู่ต่อสู้ที่ไม่คุ้นเคย พวกนี้คือการสร้างเสริมประสบการณ์ หรือที่เรียกย่อๆว่าสร้างปสกที่มีค่ามากๆ มันจะหล่อหลอมให้นักกีฬาแกร่งขึ้น ทั้งทักษะ ทั้งใจ
อืม
แนวทางนี้มันก็สอดคล้องกับโมเดลสร้างทีมที่สำเร็จในอดีตของเรานะคะ อย่างที่บางความเห็นบอกว่าถอดแบบตั้งแต่ชุดเจ็ดเซียน คือให้โอกาสเด็กรุ่นใหม่ๆลงสนามเก็บประสบการณ์แต่เนิ่นๆ เพื่อปูทางไปสู่ทีมชุดใหญ่ แต่คำถามที่ตามมาก็คือ ประสบการณ์ที่ได้มาเนี่ยมันถูกนำไปต่อยอดแก้ไขจุดบกพร่อง ได้มีประสิทธิภาพแค่ไหน เพื่อให้การส่งไปแข่งมันคุ้มค่าจริง ๆ ไม่ใช่แค่ไปเพื่อร่วมแข่งเฉยๆนะคะ
ชัดเจนครับ การได้ไปต่อคือโอกาส แต่พอเราหันมามองเสียงสะท้อนจากแฟนๆ ผู้ติดตามอย่างจริงจัง ดูเหมือนว่านอกจากจะดีใจแล้วเนี่ย มันมีความกังวล ข้อเสนอแนะที่ค่อนข้างจะเอ่อหนักแน่นเหมือนกันนะครับ เสียงเหล่านี้มันสะท้อนภาพอะไรเป็นพิเศษบ้างครับ
ใช่ค่ะ เสียงสะท้อนค่อนข้างดังและชัดเจนมากเลย มีความเห็นข้อเสนอแนะที่น่าสนใจหลายมุมมากๆค่ะ ถ้าให้สรุปประเด็นหลักๆ ที่ถูกพูดถึงเยอะๆนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะหนึ่งเลยคือด้านสมรรถภาพร่างกายและการฝึกซ้อม อันนี้ดูจะเป็นเรื่องที่แฟนๆ เห็นตรงกันเยอะสุด คืออยากเห็นการซ้อมที่หนักขึ้น เข้มข้นขึ้น เน้นเรื่องความแกร่ง ความฟิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคล่องตัว ว่องไว ไม่อยากเห็นเด็กๆ ดูต้วมเตี้ยม แต่อยากให้ทะมัดทะแมง มีพลังกว่านี้
ครับครับ
มีคนเสนอวิธีฝึกแบบเจาะจงมาเลยนะคะ เช่น วิ่งแตะพื้นจับเวลาซ้ำๆ หรือกระโดดกบขึ้นบันไดถ่วงน้ำหนักอะไรแบบนี้ มันสะท้อนว่าแฟนๆ มองว่าร่างกายตอนนี้ยังไม่แกร่งพอสำหรับเวทีโลก แต่ก็ยังหวังว่ายังมีเวลาพัฒนาเรื่องนี้ได้ก่อนไปชิลี แล้วก็มองว่าต้องเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยเยอะๆ อย่างจริงจัง
เรื่องร่างกายความฟิต ความคล่องตัวนี่คือประเด็นใหญ่เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มาที่เด้านทักษะเฉพาะทางอันนี้ก็โดนวิจารณ์โดนเสนอแนะเยอะมากเหมือนกัน หลักๆเลยคือเรื่องการรับลูกเสิร์ฟที่มองว่าเป็นจุดอ่อนใหญ่ต้องฝึกรับลูกเสิร์ฟเยอะๆเลย พลังตบก็ต้องตบให้หนักขึ้นเด็ดขาดกว่านี้ speed บอลต่างๆ ทั้งบอลเร็วบอลโครงสร้าง ต้อง speed บอลให้เร็วขึ้น แล้วก็ความเร็วโดยรวมของนักกีฬา การเคลื่อนที่ การเข้าทำต้องฝึกความคล่องตัวให้เร็วกว่าเดิม บางคนหนึ่งก็บอกว่าแทบจะต้องฝึกใหม่หมด ซึ่งอาจจะฟังดูแรงนะคะ แต่ก็สะท้อนความกังวลจริง ๆ เรื่องพื้นฐานทักษะสำหรับเวทีโลก
อืม ฟังดูเหมือนต้องปรับปรุงกันเยอะเลยนะครับ ทั้งร่างกายและทักษะ
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องทีมเวิร์กและประสบการณ์ ก็มีข้อเสนอว่าควรให้เด็กชุดนี้ได้รวมทีมซ้อมด้วยกันนานกว่านี้ แล้วก็ควรหาโอกาสส่งแข่งรายการต่างๆ ให้มากขึ้นอีก เพื่อเพิ่มประสบการณ์ในสนามจริง สร้างความเข้าใจกันในทีม
แล้วเรื่องโค้ชล่ะครับ มีความเห็นเกี่ยวกับสตาฟโค้ชบ้างไหม
มีค่ะ ประเด็น staffing coach ก็มีความกังวลอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน มีเสียงเรียกร้องอยากเห็นโค้ชที่เจ๋งจริง คือมีฝีมือ มีผลงานการันตี หรือมีประสบการณ์พัฒนาเยาวชนที่ชัดเจน เพื่อให้แฟน ๆ รู้สึกมั่นใจในการเตรียมทีมไปแข่งระดับโลก
แล้วเรื่องตัวผู้เล่นล่ะครับ มีใครเสนอให้ปรับเปลี่ยนอะไรไหม
มีเหมือนกันค่ะ ประเด็นการคัดเลือกตัวผู้เล่น ก็มีข้อเสนอว่า ควรเปิดคัดตัวเพิ่ม หรือลองหาผู้เล่นหน้าใหม่ๆ ที่อาจจะพร้อมกว่า มีทักษะหรือความสูงที่ดีกว่ามาเสริมทีมชุดปัจจุบัน แล้วเอามาซ้อมเข้มข้นด้วยกัน เพราะมองว่าเวลาปีกว่าๆที่เหนือ ก็น่าจะพอเฟ้นหาและพัฒนาผู้เล่นได้
มีประเด็นอื่นอีกไหมครับ นอกเหนือเรื่องในสนาม
มีค่ะ มีเรื่องทัศนคติและพฤติกรรมในสนามบ้างเล็กน้อย มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องการแสดงอารมณ์ดีใจ ที่อาจจะดูมากเกินไปในบางจังหวะ เช่น วิ่งดีใจออกนอกสนาม หรือวากสะใจ ซึ่งบางส่วนก็เปรียบเทียบกับรุ่นพี่ๆ อย่างรุ่นเจ็ดเซียน หรือรุ่น สอง ที่จะดูนิ่งสุขุมกว่า
อ๋อ เรื่องการแสดงออก
ค่ะ แต่โดยรวมแล้วภาพรวมของความรู้สึก แฟนๆ ก็หลากหลายอารมณ์ค่ะ มีทั้งยินดีด้วยที่ได้โอกาสไปต่อส่งกำลังใจสู้ๆ เพราะเชื่อว่ายังมีเวลาฝึกพัฒนาได้ แต่ก็มีการประเมินตามจริงว่าอาจจะต้องทำใจว่าคงยังไปไม่ถึงแชมป์เร็วๆนี้ แต่ถึงจะวิจารณ์เยอะก็ยังยอมรับว่าเด็กชุดนี้มีศักยภาพ ฝีมือดีทักษะดีอยู่ไม่น้อย ถ้าได้รับการพัฒนาอย่างจริงจังค่ะ
ฟังทั้งหมดแล้ว สรุปได้ว่า การที่ทีม ยู สิบเจ็ด หญิงไทยได้ไปชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบหก ที่ชิลีเนี่ย มันเป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจมากจริง ๆ เพราะมันไม่ใช่ผลจากชัยชนะในสนามล่าสุดโดยตรง แต่เป็นผลจากความพยายามส่งทีมแข่งต่อเนื่องในอดีต ที่สะท้อนผ่านอันดับโลก ดับเบิลยู เอ เค นี่คือโอกาสสำคัญที่ได้มา ซึ่งเป็นทั้งรางวัลจากอดีต และในขณะเดียวกันก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนให้ต้องเร่งพัฒนาฟอร์มปัจจุบันอย่างจริงจังมากๆ
ใช่เลยค่ะ อย่างที่หลายความเห็นบอกศึกชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมา มันคือบทเรียนใหญ่หลวงเลยสำหรับทีมชุดนี้ และทุกคนที่เกี่ยวข้อง แต่ในอีกมุม การที่ยังได้โควต้ามา มันก็แปลว่าเรายังมีเวลาที่จะจูนแต่งแก้ไข ปรับปรุงข้อบกพร่องต่างๆ ที่เห็นชัดๆ จากทัวร์นาเมนต์นั้น เพื่อเตรียมทีมให้พร้อมที่สุดสำหรับศึกหนักที่ชิลีในอีกประมาณ หนึ่ง ปีข้างหน้า โอกาสนี้มันเลยมาพร้อมกับความท้าทาย และก็ความคาดหวังที่สูงขึ้นจากแฟนๆวอลเลย์บอลไทย ที่อยากเห็นพัฒนาการที่ชัดเจนของทีมชุดนี้ ให้สู้ในเวทีโลกได้น่าประทับใจมากกว่าเดิมค่ะ
ครับผม และจากข้อมูลความคิดเห็น การวิเคราะห์ที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมดวันนี้ มันก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ในช่วงเวลาประมาณ หนึ่ง ปีจากนี้ไป จนถึงชิงแชมป์โลกที่ชิลีเนี่ย ทีมงานสมาคม และผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด จะสร้างสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้ยังไง คือระหว่างความกดดันที่ต้องเร่งพัฒนาผลงาน แก้จุดอ่อนให้ทันสู้ศึกระดับโลกให้ได้เร็วที่สุด กับปรัชญาการพัฒนาทีมระยะยาว ที่เน้นส่งทีมไปเก็บประสบการณ์เรื่อยๆ ซึ่งเป็นแนวทางที่ทำให้เราได้โควต้านี้มาตั้งแต่แรก มันถึงเวลาต้องปรับกลยุทธ์เฉพาะกิจไหม หรือควรจะยึดแนวทางเดิม การจัดสรรทรัพยากร การวางแผนซ้อม การตั้งเป้าหมาย ควรจะเทน้ำหนักไปทางไหน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่แค่ผลงานเฉพาะหน้า แต่รวมถึงอนาคตของเด็กๆ รุ่นนี้ และวงการวอลเลย์บอลไทยระยะยาวด้วย เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามคำตอบมากๆครับ